มันจะอยู่เคอเดียวนั่นน่ะ
ร้อยสองร้อย
เด้อเสนอเด้อรอบไม่เด้อก้อนเด้อ
คน 200
สามลูกเดียวเนาะเม็ดน้อยนี่เนาะ
คน 200
บ่
อิ่มแล้วบ่นะ
กินมืดกัน
พอมีโทษโคโมนี่เสียหมดแล้วมันกินกระปุนเจอ
ป่าเลยเอ้ยป่า
เห็นมันน้อยเสียเยอะมัน โอ้ยไอ้เอ้ยไอ้มาบ่ลำเลยน้องคือกันนั่นแล้วไอ้ น้องกะนอนผู้เดียวแรงแรงใดกะเป๋าหาผู้มาดหนังเฝ้า
กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีเมื่อสุขสุคนสบายดีผู้ที่ติดตามซองน้องมูนเนาะ วันนี้น้องมูนมาเกี่ยวข้าวซอยพออยู่นาดงนะทุกคนตอนนี้ตอนเทงแล้วเนาะเฮาพอดีเฮาซื้อข้าวปุ้นซื้อเครื่องเฮ็ด นำข้าวปุ้นเนาะมื้อนี้เอาข้าวปุ้นมาสู่เขาพอกินเนาะกำลังสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะอ่ะน้าสาวกำลังหาปลาอยู่
ได้พาเลย
ปลานิลตัวหนึงเนาะเอามาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นข้าวปุ้น3 โลเนาะ นี่เขามาเกี่ยวข้าวซอยเนาะเขา
เฮาล่มเลยนะนะ มันบ่เฮาโค บ่เฮากระเพาะมันเฮาล่มมันก็
กินส้มก่อนเข้า
ตามแล้ว
เจ้าพิรผัดเยอะแท้เนาะ เท่าแล้วก็เยอะเนาะส้มนะ
เฮ้ย
มักกินอยู่บ่ หรือเป็นเอาแต่มื้อนี้
ไม่เท่านั้น
มื้อเท่านั้น
อืม
ป้ากินกับหัวกระเทียมพร้อม
อืม
ป้าก็เคยเห็น จะไหลกินแต่หัวผักโบ
เอา วันนี้มันจะไข่อันนี้ดิ
กินเท่าบ้างแน่หัวกระเทียมนะ
ปิดละ
โอ้ยป้าการมาคิดพร้อม
อืม
เอา เพชรบ่พ่อบ่เลยนะเลย
มันบ่ได้ซื้อมาน่ะ
มันคิดผงก็มีคือว่า
มันบ่ได้ซื้อ
ตั้งบ่อซื้อบ่
อืมยังมันปื้ม คือสารเนี่ยนะ
ก็เพื่อสารเหรอ
โอ้ย โผหอมสาร
พอดีเลยอัน ถึงป่ายามนั้นน่ะ ยามมัน ขึ้นไหม้น่ะนะป่า ตามหนอง
ไปจะล่อมเสื้อประคอก็ได้นี่นะตามงานนะ
แต่ห้างงมเอามันนั้นที่หลองนี่ป่า
ที่ได้กินเพื่อหนองแต่บ่มันมีแต่แหน่ทั้งหมด
ขอคอนะ
ลายประคอเส้นยังโค้งตึกก็คือเหตุลายมันหุ่นนะทีมเสื้อ
แหน่พี่โลอะไรก็ได้ก็
บริฟ้าได้ทีมเสื้อกระโตมแล้วก็จับ
ไหว
จับทีมเอาควางมากว้างโพด
บ่ส้มเนาะมะขามเนี่ยเนาะ
นั่นล่ะ
อย่าเจอ อีกบานหนึ่งพอ
อืม
ไปเอ็นน้ำข้าวปุ้นก่อน
เฮ็ด เฮ็ดนี่เฮ็ด
ไปเอ็นเยอะไปเอ็นเยอะแล้ว ไม่สาวเอ็ดเป็นเซฟมันเซฟน้ำข้าวปุ้น
ซื้อเตะมาเลย เตะมาสามตัว มันไหลเอาเมื่อได้กินน้ำ
เขากินอยู่นะโทรศัพท์มา มันบ่เผ็ดบ่มาคุยกัน
เฮ็ดคือเดียว
เฮาภาพที่ภาพมาหลาย
เฮ็ดคือเดียวนะสิคุมมาแล้วอันนี้อันนั้นซอยตำเสื้อกะทิเด้ สีส้มก่อน
เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยทุกคน เฮ็ดข้าวปุ้นกินแบบเนี้ย
เคยเอ็ดไข่อยู่แต่เก่า
นี่เนาะคือเราถือซื้อมาข้าวปุ้น 45,000 3 โลโลหนึ่ง15,000อันนี้โหผัก
บ้างย่าลูกน้อยนะคะมัน
โหผัก
ก็บี
เบอร์ขี้หูด
น้ำมันห้าไปขาย
อันนี้เยอะอันนี้เยอะข้าวปุ้น น้ำกะทิน้ำตาลกะเอามา
คือเครื่องซื้อ ง่ายป้าที่ดง
นั่นแหละแหล่งหอนั่นรุ่ม เล็กน้อยเพื่อนนอนอู้ พัดขีน
เออสิเกิดนะพระธาตุเชื่อแล้วแต่งานได้เชื่อ
ลาสื่อละ
ลายก็ลาย
เออ
มันซื้อบ่ยืนนะน้องนางน้อยน่ะเนาะ บักลาซื้อมันบ่ซื้อได้ยืน
มันก็โอเคอยู่บ่ค่อย
เอาเกลียวเฮ็ดอันนั้นกะ
โอเคตกลง
เอาเกลียวซอย
เดี๋ยวขาอยู่เสือถงอยู่คู่มือเพิ่นเลยแม่บางอันนั้นเอาออกลิ้นเฮา
อันนี้ก็ข้าวช่องโด่งผู้มีดที่ใดเฮาเอ้ย
มีอีลายมีซอย
พระสามดูนะ
มันอยู่ซื่อ ใช่
นางน้อย
หามาให้หาแด
อันเลขหนึ่ง
เอ้ยกินพร้อมน้องได้บ่ข้าวปุ้นน่ะ
นั่นแหละก็มันก็กล้ากันกินได้หมด
แม่กินแล้วไรถ่ายนานี่แหละ แม่เฮ้ยนานะวันนี้แม่ถ่ายแม่กิน คนจ่อยนี่กินเหล้าเก่งนะกินนะเบิ่งได้
โอ้เอาบ่
ผมยางที่บ้านรถไทยก็มี
ปิ่นไปแล้วพู กินซื้อกล้อง
สร้างบ่พ่อเลย
กินนะเบิ่งได้
ชิโร่สาทงยาง
กินหลายแนวมัน
ตรงยางไม่บ่ มีพวกมันอยู่เหรอ
นั่นแหละจังหวะหา
เย็นเผื่อว่า
แซ่บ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 
ไปเบิ่งแน่
เออ
มันเป๊ะซีนน่ะ
อาหารบ้านเฮา
เออเด้น่ะอยู่หัน
อยู่ตะลุมพุ่ง
ไปนอนฟ้าแล้วจะอยู่ลิ้นโทรศัพท์อยู่ก็ตามขาคอยมาเฮ้ยมา ตามอีเหลือง
อันน่ะปักเทมนะทงนะแล้วก็ นะตก
มีได้แบบไหนจ้ะ
เอากระเทียมตำกระเทียมกับโหกับโบนี่เนาะ
อยู่
เอาไม่นึงได้
เข้ากับท่านไอ้ปอนเฮ้ย
ผู้กันไม่เจอเจอ ไปมันเด็กมันนั่นอยู่ไกลเดียวก็ไม่ได้เอิญน่ะโลดเอิญนี่มาคือน่ะ กระดักกระดอเพิ่นเลยชุ่มนี้น่ะเนาะว่าคอยได้ปลูกก็นอนอยู่แต่เฮิรนผู้เพิ่นบ่ได้มาคือ มันจะอยู่คือเดียวนั่นน่ะ
ก็ยังมันเสียหายเลย คือว่า มันไปใส่ดูมันก็เห็นบ่เห็นน่ะนะ น้ำยาเป็นหัวหน้าและปืนก็เห็นเป็นบอก
ยังสมอยอยู่ได้แม่ใส่เงินอีได้
แต่ที่ว่า
เออเอาหลักสองดิ
ใช่แล้วป้านะ
เออจะไหนก่อน ปดอะดิ
บ่ได้บ่เห็นไปเสนอปีนตอนนั้นนะจ๊ะ
พี่ไม่นะครับมันพี่ตัวเก้าเขา
ปีนปืนทางเขาที่กัน
เนี่ยนี่ได้แล้วนะ ว้าแล้วเหรอ
คือเป้ปืนนะมันบ่คือตัวแน่
หมูก็ยังจับกองอยู่
บ่เห็นไฟมันบ่พ้นกระลัดมันลุกมันบ่แตะ นี่นะ
มันบ่แตะฮะนะมัน
บ่แตะเห็นเข็มไฟเข็มไฟนะบ่
กะทิน้อยบ่ซา
น้ำแห้งนี่คือว่า
บ่สุกอยู่ดอก ป่าก็มันสุกแล้วมีแต่เฮาโคมันหอมแต่ซื้อ เนาะหาเครื่องแกงมา บ่ได้กระโหนกคัก
ไฟไหม้แล้วทางนี้นะแม่
ตักมันเจอมันแห้งแล้วก็ จะมากาโมเลย
โอ้เทหมด
ไฟไหม้
ลืมเสื้อปลาแดะแล้วท่านได้เสื้อปลาแดะได้ฮะน่ะน้ำมอนั่นน่ะ
ค้างโมอีก
ค้างนี่แหละเอาปลาแดะลงปลาแดะสุกแล้วปรุงลาวนี่ชื่อเนาะ ปรุงแล้วละเอา
เจอว่าเจอประแดะนะนี่โดนไหม
นะโคนี่นะบอก
ซื้อตะเก้านะ
มันอาร์ตนี่หนึ่งหูนะที่นี่อยู่บ้านได้เลย
บ่ได้เลยได้นี่เชื่อ
เต็ม
บ่ได้เบิ่งไปเลยเลยแหละ
ด้วยนะกอไก่นะ
มันเยอะโอ้ผู้เจ้าแหละเพิ่มครูได้เพิ่มครูคนได้ ครูไม่ได้ได้ เปิดนะไปตูน
ก็จะจับใหม่บ่ได้เกี่ยวกับเขา
ไปปนมือ
เย็นเองกินเอง
ก็ก่อนกินข้าวง่าย ต้องให้ได้กินเหล้าขาวบ้านเฮาก่อนจะกินข้าวง่ายแต่ละมื้อมันจะแซ่บ
เราต้มอ่ะ
เพราะว่าสุขภาพแข็งแรงจะกินได้ ท่านผู้เลิกกินบ่ได้นะ ถือว่าบ่ร้อยผู้นั้นนะ
เหียดไปเลยเดี๋ยวนี้นะ
นี่นะก้นร้อยทั้งหมด
ร้อย
เด้อเสนอเด้อรอบใหม่เด้อ
คน200คน200
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ สอง สี่ หก แปด
คนตายดู
อันนี้เยอะเนาะทุกคน มีหมากโถ่ แล้วกะผักสลัด ผักเถิม ผักบัวละพา ปีโก้ย
คนก็มาน
บ่
โค
ผู้มาอยู่บ้านเฮาน่ะน้อย คนได้บ่ติดใด เคยสู้ก็มีผู้ติดแล้วได้ เพิ่นผู้มาละเม็ดเชื่อแล้วใด
นี่น่าเนาะ ไปที่อยู่ทางนี้มา
อ่ะ กินน่ะนะ
แซ่บแล้วบ่น้องข้าวปุ้นนะ
กินบ่ก่อน นำถ้วยตักย้าย
ตักได้แล้วผู้น้อย ผู้จ้อยนี่กินบ่น้องข้าวปุ้นนะ บ่อนแล้วได้บ่จะเจอสะเข้าน่ะ แต่ข้อยกินข้าวปุ้นกินเรื่องนี้ อันนั้นน่ะ โคขี้ปลานิ่นเจ้านั่นน่ะ ถ้าได้กินแล้วอะไรก็พอมันในบ่ท่านี่นะ
หมู่กินแนวแซ่บๆ โตกินขี้ปลา
โคซีน โคกระดูกนั่นแหละ
กินขี้ปลานิ่น
เออ อบตัวนั้นแหละ มันสิเยอะไว้ก็เนาะ กินแล้วดีเนี่ย
เดี๋ยวไม่สาวซีบเลย
น้ำน้อยโพดนี่นะ ก็มาน้ำลายอยู่
อิ่มแล้วบ่นะ
กินอยู่บ้านปู่ก็ได้
ปู่แล้วแหละ
เจ้าละบัดนี้ เข้มเนาะ
บ่เข้มนะ ใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่ง
ได้ทุกป้ายรถนี่นะ ป้ายบ้านน่ะ
กะทิเด้ลูก
อ่านตามทาง
ข้าว
ป้ายรถ
เรียกว่ากองกะทิ
ข้าวเม่า
อยากอยู่ อุบลราชธานี แถวหลังนี่แหละ
มันบ่มีอันนั้นนะ มันบ่มีอัน
ได้แต่แดดตอน
แดดได้อยู่นี่นะ
แดดตอนแรกยังหาบอนไว้
ข้าวเม่าใส่กะทิ
หมุนเนาะ ข้าวเม่าเราก็เนาะ ยามนี้เนาะ
เคยเฮ็ดนะข้าวเม่านะ
เอาตะดอง ตะดองโดน ใช่นะ อะ ข้าวอันนั้น ป้าน้อยเอามา
เคาะก็ได้
ตะดองเฮ็ด มันยังละในเหิงกูแล้วนี่นะ
สุกแล้ว
สุกย้อนอยู่บ่ครับ
เหล้าใหม่เลยได้ เสนอเหล้าใหม่
บ่ไหวแล้ว บ่กินเหล้า
ข้าวโคแก่แล้วมันจะเอาสีเข้าห้างเลย
เสนอเหล้าใหม่
สี่รอบแล้ว
ทุกอย่างนั่นคือในกระฮุบเฮา ฮุบเฮา บ่เคยกิน <laughs> ข้าวโคแก่เบยเลย กลืนพืชทุย
เอาน้ำฮ้อนได้ลูก
เวลามันแก่
หวานแห้งสำเริง
มันเยอะ
ลาวบ่มัก
บ่ได้แห้งนะ พอดีเนาะ
น้อยนึงแล้วก็หวาน อันนั้นลาวบ่มัก
ยังมาสิก่อนสิคักเนี่ย
เอากำลังมา มันยังละใน ต้มเห็นมาหมดในเลยนะได้
ได้แล้วบ่แจ่วนะ
ซื้อมา
มีแล้วแจ่วเพนะ
ไอ้น่ากับปลาแก้ซิ่งอาบน้ำ
อันนี้แหละ ยายคุณเนเนี่ยเอามานั่นน่ะ เอามาเออ
เอาไปบ้านโน้นฮะ
เอา
ได้สิ
นี่ละก็เมื่อแล้ว
เล็กน้อยก็ได้
กะละแกลงไปกระถ่ายเอาเนาะเนาะ
บ่ไหวเด้อ
หมู่เฮาแหละ
หมู่เฮาเป็น
อย่างพลาสติกข้างในกันน้ำ
ลงเฟซมันตัด คนตัวนั้นเฟซมันตัดผู้เดียวเลยได้ 3-4 ชั่วโมงผมงับเขาไว้
โบน้ำนาเขาเป็นนั่นเลย
แบ่ง
เอาไว้แจมมาก็เยอะ
เอามีดมานำจ้ามัน
จังซี่เลยคือขมไปแล้วยังบ่ขมอยู่เนาะ
ถ้ามันนั่ง
นึ่งมาตัวอ่อน นึ่งแล้วมาต่ำมาหวาคักได้
ไปหาไม่ได้มาไปหา
ยังไม่ยังไม่
ไม่ได้เวลา ปูนะอ้อมให้นึงคนปูนะ
ลาไปห้าคู่ทางนี้นะ
คอยทำไว้ปูมาส่งเพื่อไปหา
ถ้วยน้อยโพดมันแม่ล้นละ
แม่ยังไม่ทันได้กินเลยกาดนะ
แก้วนะแก้วเพตอนนั้นนะพู
ใช่เห็นหลายๆคน
นี่นะ
ที่เลยเจ็บไปได้ไม่นั่ง
หลายๆคน อันน่ะเจ็บประเดะนะ ไม่เจ้าระยะละกินข้าวปุ้นน่ะนะ
ยื้อเอามาคิดมาคือเขา
แมงกำพ้อยนะ
พอดีพอดี
เฮ็ดให้มันสีสีสีเป็นนี่
โอ้ยบาง
หาดอเสพแล้วหมูกินอยู่กะ
เจ้าไปเยอะระวัง
แม่นเลย
ใช่ให้เป็นแม่นั่งใช่
โทรหาแม่
มันได้ฟ้าบ่เอาฟากเอาชนิดได้
โทรหาแม่เบาคงนะ
ยังมา
มันลาเลยสั่น
โบราณนะกำลังเอาปลาเข้าน่ะโทรมาโลด
กินมื้อ
คอยมี
โทษโคโบรู้เสียหมดแล้วมากินกระปุนเจอ
ป่าเนี่ยเอ้ยป่า
เห็นมันน้อยเสียเยอะมันมากกระปุนน่ะกินได้ละ
ป้าอยู่สิแล้วเดี๋ยวมาหาอ้ายว่ะนี่
แพ้ครับ
หาได้เลยฮะนะ
ตะกงเท่านี้นะ
ตะคง
ตะกง
ตะกงเสือได้อยู่เบอร์มันกะทวาน
เข้ากัน
อยู่ว่าอะไรจะเขาอยู่ที่เหลือนะนะ
ถามมันเช้านี้ มันจูงควาย
แซ่บป่ะลูก กินอยู่ไงอยู่หน้าข้าวปุ้นก็แซ่บป่ะ
เฮาก็
แน่
เจอนี่
แซ่บ
วิดวิดมาเลย
ไม่ได้เบิ่งนะ ไม่เห็นนะมึง
ทำยายไปนะดงนะ สองมือก็บ่เฮาห่มเลยหน้าใหญ่น่ะ
ตาย
เด้งหนึ่งนะเจ้ากด
ตายไปลงนั้น
ยามนี้ใครได้
โอ้โหฮะ อาโจมาเฮิรนแม่เข้าน่ะจะป้อนสองอันนี่น่ะ
ถ้าผมมีข้าวเด้
บ่มีเลย
มีแต่ข้าวปุ้น
โจมาหมู่นะแม่
ไปบ้าง ไปเอาแล้วเขานะ
จะป้อนสองอันนี่น่ะวะ
ข้าวเก้าผมเลือกแข่งอยู่
ยังกินข้าวเก่าอยู่
เออเอาได้เหอะไม่เท่ากับพ่อเขาไม่
ว่ามื้ออื่นนี่แหละเอาโพะมื้อเช้านี่ว่าเขาเอาไปสีว่าข้าวใหม่นะ
อาหารย้อนอะไรวิ
โพะมื้อแล้วอากาศซะลูก
กำลังจะลงอันเกี่ยวข้าวตอนแรกทุกคน ล่ำเสียก่อนจะก่อน
จุ่มน้ำตั้งให้ชุ่มเย็นเลย
นี่แม่เป็นผู้เย็นเราพอดีเอาตู้มาแล้วก็พอดีลองใหม่เลยทุกคน หากเอาตู้มาใหม่ตู้พอปะ
มอยมอยก็เห็นห้อยอายลงคานั่นเด้ ใช่เอ้ยเห็นแต่เสือหนอผาแจ เห็นแต่แพ้หนอผาถู ก็อยู่ที่เลยได้นอ ເອີຍ ນ້ອງມາຄິດຮອດອ້າຍ ກິນເຂົ້າຄຳສະໝັກເດ້ນ້ອງ.
ຄອບຄົວຄົນມັກມ່ວນເນາະ ຈຸ້ມແບບພີ່ນ້ອງເຮົານະ ມີແຕ່ຜູ້ມັກມ່ວນວ່າລະກັນ.
ຮັກເຈົ້າເດນາງເອີຍ ຄັນວ່າແພງເຈົ້າເດ ອ້າຍນີ້ນາ ຄັນວ່າເຫຼືອແຮງຮັກມາບໍ່ໄດ້ຢູ່ແພງ ນາງເອີຍ ອ້າຍນີ້ເຫຼືອແຮງແພງມາບໍ່ໄດ້ຢູ່ຊ້ອນ ເຫຼືອແຮງຮັກລາລາມາແລ້ວປີນບໍ່ເອົານາ ເຫຼືອເຈີພີ່ຊາຍເດ.
ໂອ້ຍ ອ້າຍເອີຍ ອ້າຍບ່າວບໍ່ລຳເອີຍ ນ້ອງຄືກັນນັ້ນແຫຼະອ້າຍ ນ້ອງກະນອນຜູ້ດຽວແລງ ແລງໃດກະເປົາ ຫາຜູ້ມາດານັ່ງເຝົ້າ ກະບໍ່ມີອ້າຍເອີຍ.
ພໍແລ້ວ ໄດ້ກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວທຸກຄົນເດີ ເໝືອນເຫຼົ້າກະຕຸກໜຶ່ງເຮົານີ້ນະ.
ຕາຍດັບນ້ອງກະອືດີ ຕາຍວາຍນ້ອງກະອື ເອົານຳນີ້ນຳ ພັດອ້າຍນຳຂຶ້ນ ຕົວນ້ອງກະນຳລົງນາ.
ອ້າຍເອີຍ ຄັນນ້ອງໄດ້ດອກກະໄມ້ ກິນບໍ່ເປັນນ້ອງກະປ້ອນ ນອນບໍ່ເປັນນ້ອງກະກອມ ໝາຍບ່າວເອີຍ ຫອມບໍ່ຫອມກະຊິກົ້ມຊິດົມອ້າຍຢູ່ທຸກຍາມນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາມາແຕ່ຊິເລີຄຳລ່ຳນະ ບໍ່.
ໂອ້ເດ້ ຢ້ານໄປຄືນ້ອງເວົ້າເດ້ ບໍ່ຈິງຄືເວົ້າ ຊິເອົາເຫຼົ້າມາຈັກຕອກ ຈັກກັນບໍ່ຖືກຄໍ ຍໍຢ້ານບໍ່ຖືກປອງ ມັນຊິເຊວໃສ່ມືນາ. ຢ້ານເດ້ ຢ້ານນາງຕີຖະແຫຼງເວົ້າເດ້ ເອົາປືນມາພັນກລອຍ ບຸນຊູເອີຍ ອ້າຍນີ້ນາ ຂໍແຕ່ນາງຍອງຍໍ ຊິຍໍມືໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງນັ້ນເດ້.
ເມີຍ ຄັນຈົບແລ້ວແມ່ນຈັ່ງນ້ອງ ລາພຽງເອີຍ ງາມນັ້ນແມ່ນຈັ່ງນ້ອງ ເມີຍ ກະນ້ອງຍັງເພດນັ້ນຜູ້ໃດມາ ລາພຽງເອີ ย ยืมข้านั้นผู้ใดยาง คำเอ้ย คนงามนั้นคือจังน้องลาคำเอ้ย คำสิไล่นั่นละจังมากอาย บ่สมน้องนั้นแม่นหมู่งาม อลีได้นาน้องนางนี่นา เมื่อกะเนาสะเดินแม่นเด้อน้องลาเพียงเอ้ย ผัวมานั้นแม่นซ้อนบอน เมื่อละบาดของเท้าและแม่นข้างบ้าน ลาเพียงเอ้ย เขาสิเอิ้นนั้นว่าบ่ดี อันเต็มที่ซ้ายก้อยนางนี่นา
โอ้ ใช่มาละเบาะเจ้า
เอาไปเลยว่า
เอามาเบิ่งแม่ ลองทำยา
ใช่ไหมบ่อยู่นี่โด เขาในบูธเคยได้
จูดยะบ่ ไต้ยะบ่
ไปหาโค
ต้องเบอร์ต้องกระแดง สบาย ไปทางเลิกก็บ่ต้องถือเจ้ หาเก็บเอาแถวนำทางน่ะ
ปลอดสารพิษนี่นะ
บ่ได้ดูดเจ้อีเนาะ
กินแล้วบ่ยากเลยสารพิษนี่นะ
เฮ็ดโหเง่งก็ได้ เวลาอันจูดนะกะ บ่เง่งก็บ่ได้
มันบ่คือได้
โอ้ย
ติดแล้วหั่นน่ะ
ยัง โอ้ย
อย่าหักมาได้ มันบ่พอกิน
มันสิแตกง่ายดอกมันนี่นะ
ได้ไปได้
กึ่นอีกแบบหนึ่งนะ เห็นจูดใบตอง
กึ่นอันใบตองนั่นก็เป็นตะยื่นตะยาวได้
เออ ติดแล้วบัดนี้
บ้านเฮานี่มีหลายคนบ่สูบใบตองนะ
โอ้ คนโบราณแต่เก่า ถ้าอายุ 60
นี่ก็เฒ่าแล้ว
60 ลงมาเนาะ
อันนี้ก็
บ่
60 เฮิน อีแม่ก็เฮินไป
อันนี้ก็ 60 70 แล้วก็ห้าม
มีหลายได้อยู่ดอก
ขาสามเนี่ย ขา 45 ลงมาน่ะ เขาบ่สูบนี่
ยังเก่งกับอันนั้นเนาะ ยาบันแพงคือโพดเนาะ
เออ ยามันแพง
ส่วนหลายยาซองมาแล้ว
เมล็ดก็มา เตะเลยดู
นี่ อีพวกก็ 60 ปลายเลย หมอ 70 ได้เลย
ก็จะตาย
มาโทษแข็งแฮงจะแฮงอยู่เด้อ แฮงก็แฮงนี่โซมไปแหละ
โอ้ย ไวละ เอาโซมไปเถอะ โซมไปห้ามซ้ำมาเลย
นักเพศฮอด 60 แล้วอายุน่ะ
เออ ฮอดเลย
อ่ะ สูบเอ็กควันหลายๆ ดู
พาไตก็ฮอดเลย
มันได้แก่ได้
ยาละโม 50 บาทนี่นะ
50 นั่น 60
นั่น คักแท้
ก่อนเต็มปีนึงพุ้น
โอ้
ຢາລ້ຽງຄວາຍ ຢາລ້ຽງຄວາຍ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ປູກລະປີນີ້.
ປອດສານພິດ ປອດສານພິດ.
ຢາກະປູກເອງ.
ບໍ່ໃຊ້ເຄມີນະ ມີແຕ່ຝຸ່ນກະລ້ຽງຄວາຍຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ແງງໂຫກໍບໍ່ຄື.
ແງງກ່ອນ ນີ້ ເອີຍ ແນວນັ້ນແຫຼະ ເອີ ແນວນັ້ນແຫຼະ.
ເຂົ້າໄຟແຕ່ເກົ່າອີ່ຫຼີ.
ສູບແລ້ວກໍເປົ່າເອົາພ້ອມເດ້ ພໍບໍ່ໄດ້ເອົາ ໄດ້ເອົາຕະປະນະ.
ບໍ່ແລ້ວ.
ບໍ່ເລີຍ ເອົາທາງນັ້ນແຫຼະ.
ອັນແບບຄາບໄວ້ເລີຍ ແລ້ວກໍຄວັນມັນກໍອອກໄປພ້ອມແລ້ວນະ. ເຫັນເຂົາສູບ ມັນຄືວ່າສູບແລ້ວກໍເອົາກໍຢາເອົາກ່ອນ <laughs> ຈັ່ງພູດເອົານະ. ນີ້ແບບພຸ້ຍພຸ້ຍພຸ້ຍເອົາເລີຍນະ.
10,000 ນະ ຮອດບໍ່ຫາກໍ
ດູເສຍມາລຳມາລອຍເຕັງວ່າ.
ແລ້ວນີ້ລະເມີທຸກຄົນ ນີ້ເຮົາມາສຳເອົາບາດທ້າຍ.
ແລ້ວເລີຍພໍ່ມັນນີ້ນະ.
ຊັດໜ້ານະ ຂໍໂທດນະກະດີ ຊັດໜ້າເປັນຂໍໂທດ
ແມ່ງມັນ
ໂທດຄືນແລ້ວລະໂລວ່າ
ບັງ
ໄປຊື້ແລ້ວ
ແມ່ງມັນ
ແນ່
ສາມສີ່ໂຕລະ.
ເອີ ເອີ ວ່າ
ເດັກຕິດ ກະດິກກະໂດແລ້ວຕິດ ຕິດຕີນກັນເນາະ ຕິດຕີນເຈົ້າກັນກໍ
ບໍ່ໄຫວດອກ.
ລາວນັ້ນແຫຼະ.
ໂຍ່ ນັ່ງລະກິນເນາະ.
ໂທລະສັບ
ເກັບກັນ
ນະບໍ່ ເອີ ເອີ ວ່າເອົາເຂົາໄດ້ເກັບມັນວ່າວ່າ ເອີ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ມັນໄຖ່ເອົາວ່າ ເອີ ໄຖ່ເອົາ ເທີກໍໄດ້ແຕ່ມອຍມັນແຫຼະ ເງິນມັນຍັງມີບໍ່ມີ.
ມອຍກັບປ້າມັນອືດໄດ້ກັບປ້າ.
ເອີ ຂ້ອຍຊິເຮົາໄຖ່ເອົາຊະວ່າ.
ແຕ່ມອງອີບຸດຊິໄຂ່ຢູ່.
ຜູ້ສາມຜູ້ສີ່ເນາະ.
ແລ້ວບຸດວ່າຜູ້ສາມຜູ້ສີ່ ເບິ່ງຈະເສັງເບິ່ງປະເທດໃດ ປະເທດຍັງຈະເສັງຢູ່ໃດ.
ເວົ້າຈະເສັງ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະຂຶ້ນມາແຕ່ເຮືອນນາແລ້ວເນາະ ກິນເຂົ້າປຸ້ນໝົດສອງຖ້ວຍນະ ກຳລັງຊິເມືອບ້ານເນາະທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ມື້ໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ ມື້ອື່ນກໍມາກ່ຽວເຂົ້າຄືເກົ່າ ຍັງບໍ່ແລ້ວເນາະ. ບາຍບາຍ ຂອບໃຈທີ່ຕິດຕາມເດີ.